สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นพามาชมบ้านสร้างใหม่ค่ะ เป็นบ้านที่ตั้งอยู่ในตำบลหนองควายอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เป็นบ้านในโครงการนะคะที่มีทั้งสระว่ายน้ำฟิตเนสและระบบรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ เจ้าของได้ซื้อโฉนดสามแปลงรวมด้วยกันนะคะทำให้มีขนาดที่ดินที่ใหญ่พิเศษค่ะ ขนาดที่ดิน สองร้อยสี่สิบเอ็ด ตารางวานะคะ พื้นที่ใช้สอยในบ้าน สี่ร้อย ตารางเมตรค่ะ เป็นบ้านชั้นเดียวค่ะ ความพิเศษของที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็จะไม่ติดกับเพื่อนบ้านทั้งสี่ด้านนะคะ ด้านหลังเนี่ยก็จะติดกับลำเหมืองค่ะ และอีกสามด้านก็จะเป็นถนนค่ะ บริเวณหน้าบ้านหันทางทิศเหนือค่ะ แล้วก็แปลงที่ดินเนี่ยหน้ากว้างนะคะ เป็นรูปของสี่เหลี่ยมคางหมูค่ะ ตัวบ้านค่ะติดกับถนนหลักของโครงการและบริเวณหน้าบ้านก็มีป้อมรักษาความปลอดภัยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะอยู่ใกล้กับพืชสวนโลก สี่จุดห้า กิโลเมตรค่ะ รายล้อมไปด้วยโรงเรียนนานาชาตินะคะ แล้วก็เดินทางไปกาดฝรั่งนะคะ บิ๊กซี แมคโครนะคะ ก็ประมาณเพียง สิบ นาทีเท่านั้นค่ะ และบริเวณหน้าบ้านก่อนที่จะเปิดประตูรั้วนะคะ ก็จะมีจุดพักรถค่ะ บ้านเข้าได้สองทางนะคะ ทางประตูรั้วโรงจอดรถก็จะเป็นระบบอัตโนมัตินะคะ ใช้รีโมทควบคุม ส่วนอีกทางหนึ่งค่ะ ก็จะเป็นประตูสำหรับเดินเข้าบ้านค่ะ บ้านนะคะถูกสร้างออกแบบในสไตล์ฟาร์มเฮาส์ค่ะ แล้วก็ให้ความอบอุ่นในแบบสไตล์คันทรีนะคะ เจ้าของได้ใส่ใจทุกรายละเอียดของบ้านหลังนี้จริงๆค่ะ สวนดอกไม้ก็จะเป็นสไตล์ English Cottage ค่ะ ก็จะมีดอกไม้นานาพันธุ์ชนิดนะคะ แล้วก็จุดเด่นของสวนนะคะ ก็จะเป็นน้ำพุสไตล์โพรวองซ์ค่ะ เจ้าของบ้านได้ออกแบบสวนนะคะ โดยช่างจัดสวนระดับประเทศเลยค่ะ และด้านข้างนะคะ ก็จะมีปล่องย่างบาร์บีคิวค่ะ และมีจุดนั่งพักสำหรับชมสวนด้วยค่ะรอบๆสวนนะคะ ก็จะโรยด้วยหินกรวดแม่น้ำค่ะ แล้วก็ตกแต่งด้วยรูปปั้นสไตล์อังกฤษค่ะ ระบบรดน้ำต้นไม้นะคะ ก็จะเป็นระบบอัตโนมัติค่ะ แล้วก็มีไฟโซลาร์เซลล์ส่องแสงสว่างยามค่ำคืนด้วยค่ะ ต่อไปจะไปชมบริเวณข้างบ้านกันค่ะ ข้างบ้านก็จะทะลุเดินไปถึงหลังบ้านได้นะคะ แต่ที่สะดุดตาก็จะเป็นอ่างล้างมือริมสวนตรงนี้ค่ะ ก็จะตกแต่งโทนเดียวกับตัวบ้านเลยค่ะต้นไม้ทุกต้นนะคะ ก็ได้จัดไว้ให้เข้ากับสภาพภูมิอากาศของเชียงใหม่นะคะ ดูแลง่ายค่ะ ไม่ต้องตัดหญ้านะคะ ส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นพืชผักสวนครัวค่ะ ส่วนฝั่งนี้นะคะ โซนนี้ก็จะเป็นสวนดอกกุหลาบค่ะ ตรงนี้สามารถเดินไปทะลุหลังบ้านได้ค่ะ ในโซนของห้องครัวไทยค่ะตัวบ้านนะคะถูกยกสูงขึ้นมานะคะ ก็จะทำให้สามารถมองเห็นวิวของสวนได้อย่างสวยงามเลยค่ะ ส่วนบริเวณหน้าบ้านนะคะ ตรงนี้จะมีระเบียงสำหรับนั่งจิบกาแฟยามเช้านะคะ มองสวนหน้าบ้านและได้ยินเสียงน้ำพุค่ะ ส่วนหินที่ปูหน้าโรงจอดรถนะคะ ก็จะเป็นหินกาบสีชมพูจากจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ เมื่อกระทบแสงแดดแล้วนะคะ สีสวยมากๆเลยค่ะเราเปิดประตูเข้ามาในตัวบ้านนะคะ ก็จะเจอกับฟอเย่นะคะ เป็นจุดพักค่ะ แล้วก็จะมีแชนเดเลียตกแต่งไว้อย่างสวยงามค่ะ บริเวณนี้นะคะ เจ้าของก็ได้ทำบดบังสายตาไว้ค่ะ กั้นไม่ให้คนภายนอกมองเห็นมาในบริเวณห้องนั่งเล่นค่ะและบ้านนะคะ ก็ได้มีการติดตั้งสัญญาณกันขโมยด้วยค่ะ บริเวณห้องนั่งเล่นนะคะ ก็จะมีแชนเดเลียค่ะ ที่ตกแต่งเข้ากับตัวบ้าน เฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างค่ะ จะเป็นคุมโทน คุมสีเดียวกันค่ะ เชื่อมต่อกับโซนห้องนั่งเล่นก็จะเป็นโซนรับประทานอาหารค่ะ เป็นโต๊ะรับประทานอาหารเป็นไม้ค่ะ แล้วก็ ด้านข้างก็จะเป็นเคาน์เตอร์ของครัวสไตล์อังกฤษนะคะ เป็นเคาน์เตอร์บาร์นะคะ บริเวณเคาน์เตอร์ครัวฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าของ สแม็ก ทั้งหมดเลยค่ะ เป็นเซตเดียวกัน ไม่จะเป็นเตาอบนะคะ เตาไมโครเวฟค่ะ ตู้เย็นนะคะ เครื่องปิ้งขนมปังค่ะ จะเป็นเซตเดียวกันหมดเลยค่ะ ต่อจากโซนรับประทานอาหารก็จะเป็นเคาน์เตอร์ครัวสไตล์ยุโรปนะคะ ก็จะมีซิงค์ล้างจานสองซิงค์ค่ะ เตาแก๊สแล้วก็ฮูดดูดควันค่ะ โซนต่อไปนะคะ เราก็จะไปหลังบ้านกันนะคะ จะเป็นโซนซักล้างแล้วก็ครัวไทยค่ะ โซนแรกนะคะ ก็จะเป็นโซนซักล้างนะคะ แล้วก็มีห้องแม่บ้านห้องน้ำในตัวค่ะ เชื่อมต่อกับโซนซักล้างนะคะ ก็จะเป็นครัวไทยค่ะ ที่ทำอาหารกินแรงนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเตาแก๊สฮูดดูดควันค่ะ แล้วก็มี ตู้เก็บของค่ะ หลังบ้านที่เชื่อมต่อกับครัวนะคะ ก็จะมีจัดสวนหลังบ้านปูทางเดินนะคะ แล้วก็มี น้ำพุค่ะ ต่อมาเราเข้ามาในบ้านด้านขวาของบ้านนะคะ ก็จะมีทางเดินไปห้องสันทนาการค่ะ ห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องสำหรับรับรองแขกนะคะ หรือว่าเล่นสนุกกันจิบไวน์ค่ะ นอกจากนี้นะคะ บริเวณนี้ก็จะสามารถมองเห็นสวนสีเขียวด้านข้างบ้านนะคะ ที่เจ้าของได้จัดไว้ให้สำหรับห้องนี้โดยเฉพาะค่ะ นอกจากนี้นะคะ กล่องสวิตช์เปิดไฟก็ยังเป็นลายไม้ด้วยค่ะ และผ้าม่านต่างๆนะคะ ก็ยังสั่งทำพิเศษด้วยค่ะ ให้เข้ากับบ้านหลังนี้ค่ะ ประตูตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำ powder room ค่ะ สำหรับแขกที่มาบ้าน ส่วนประตูด้านข้างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นประตูที่ทะลุไปยังโรงจอดรถค่ะ ภายในบ้านนะคะ ใช้ไฟสามเฟสนะคะ แล้วก็ยังมี อี วี Charger สำหรับชาร์จรถไฟฟ้าด้วยค่ะ โรงจอดรถก็จะเป็นระบบการาดดอค่ะ จอดรถในร่มได้ถึง สี่ คันเลยค่ะ ต่อไปเราเข้าไปในตัวบ้านกันนะคะ ปกติเจ้าของจะจอดรถแล้วก็เข้ามาทางประตูข้างโรงจอดรถเลยค่ะ ต่อไปค่ะเรากลับไปในบริเวณโซนห้องนั่งเล่นนะคะ เมื่อกี้เราเปิดประตูเข้ามาแล้วเรา present ด้านขวาของบ้านกันแล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปด้านซ้ายของบ้านกันค่ะ ก็จะเป็นโซนห้องนอนทั้งหมดค่ะ บริเวณห้องนั่งเล่นนะคะ ด้านข้างก็จะมีกระจกนะคะ ประตูกระจกสามารถเปิดออกไปนั่งเล่นหลังบ้านก็ได้ค่ะ หรือว่ารับลมนะคะ ให้ลมผ่าน ทุกรายละเอียดของบ้านนะคะ เจ้าของใส่ใจมากๆค่ะ ตรงนี้ได้จ้างช่างมาเพ้นท์นะคะ ให้เป็นลวดลายค่ะ ประตูห้องนอน Master Bedroom นะคะ จะแอบอยู่ด้านหลังของกำแพงชั้นวางทีวีค่ะ เมื่อเปิดประตูห้องนอนเข้ามานะคะ ด้านขวาก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ ในห้องน้ำก็จะมีเคาน์เตอร์นะคะสำหรับแต่งหน้าค่ะ แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นโซน rain shower นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นกล่องอาบน้ำค่ะ ภายในห้องน้ำก็จะมีอ่างอาบน้ำนะคะ แล้วก็มีวิวของน้ำพุหลังบ้านค่ะ ในส่วนของหน้าห้องน้ำก็จะมีตู้เสื้อผ้าค่ะ ที่ออกแบบตกแต่งอย่างสวยงามนะคะ ที่เจ้าของคิดมาแล้วว่าต้องเข้ากับบ้านหลังนี้ค่ะ ส่วนหลังผ้าม่านตรงนี้ก็จะเป็นโซนของ อ่า walk-in closet นะคะ ห้องแต่งตัวค่ะ บริเวณนี้จะเป็นเตียงนอนนะคะ แล้วก็หากสังเกตนะคะ หน้าต่างทุกบานจะสามารถมองเห็นวิวของต้นไม้ของสวนที่ได้ออกแบบจัดไว้ให้ค่ะ เมื่อเราออกมาจากห้องนอน Master Bedroom นะคะ จะเจออีก สอง ประตูนะคะ เป็นประตูห้องนอนค่ะ ด้านหน้าก็จะมีอินเตอร์คอมนะคะ สำหรับกริ่งหน้าบ้านที่มองเห็นหน้านะคะ เวลาใครมาที่บ้าน ห้องนอนห้องนี้นะคะ ก็จะตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ครบเซตเข้าเซตกันนะคะ ห้องนอนทุกห้องก็จะมีห้องน้ำในตัวนะคะ เมื่อเข้ามานะคะ ก็จะมีโถสุขภัณฑ์อ่างล้างหน้าค่ะ กระจกบานใหญ่นะคะ สุขภัณฑ์ที่บ้านนะคะ ก็จะเป็นของคูลเลอร์ทั้งหมดนะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นแยกโซนของโซนเปียกค่ะ ต่อไปค่ะ ออกจากประตูห้องนอนที่สองก็จะเป็นห้องนอนที่สามค่ะ ภายในห้องน้ำนะคะก็จะแยกโซนเปียกโซนแห้งนะคะ มีกระจกกั้นค่ะ มีโถสุขภัณฑ์อ่างล้างหน้าค่ะ บ้านหลังนี้นะคะเหมือนเรายกเขาใหญ่มาไว้ที่เชียงใหม่เลยค่ะ ออกแบบตกแต่งบรรยากาศต่างๆนะคะ ยิ่งกลางคืนจะสวยกว่านี้ค่ะ เป็นบ้านที่สร้างและออกแบบในสไตล์ที่ไม่เหมือนใครนะคะ เป็นบ้านหลังเดียวในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ หากท่านผู้ชมสนใจจะนัดชมบ้านจริงๆนะคะ สวยกว่าในรูปมากๆนะคะ แล้วก็รายละเอียดต่างๆ สามารถโทรหรือสอบถามตามเบอร์ที่เบนโชว์ได้นะคะ เบอร์ของเบนสามารถแอดไลน์ได้ด้วยค่ะ และสุดท้ายนี้ฝากกดติดตามช่อง YouTube ของเบนด้วยนะคะ Ben Real Estate CM ค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ